สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดวงชะตาในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขณะนี้ช่อง YouTube ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรก็มีผู้ติดตามทะลุ สามแสน ไปแล้วนะครับ นะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ และกดแชร์กดไลค์ให้ตลอด นะครับ แล้วก็ให้ความสนใจมาตลอดนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลจิตดลใจ และคุณความดีของท่านที่มีนะครับ ขอให้ปกปักรักษาท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภด้านต่างๆ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ จริงๆแล้วภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย อย่างที่ผมทายไปแล้วนะ ท่านใดที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูนะครับ อันนี้ผมจะทายเล็กๆน้อยๆว่าเดือนนี้จะมี วิถีความเป็นไปอย่างไร ชาวลัคนาราศีพฤษภในดาวราหูนี่โคจรทับดวงชะตา นะครับ ดังบทกลอนอสุรินมาดแม้นกลุ่มลักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้วนะครับ ชะตาในชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศนั้นหมื่นนา หากเป็นทหารจะทรงฤทธิ์กล้านะครับนะยุทธกล้ากลางนรงค์คือดาราหูเนี่ยที่ทับดวงชะตาตรงนี้เนี่ยนะครับราหูเนี่ยได้ไปดื่มกินน้ำอมฤตนะครับ เมื่อราหูให้คุณในดวงชะตานะครับ ก็จะเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์นะครับนะถ้าเป็นไพ่จะได้เป็นนายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวพฤษภถ้ามีชื่อเสียงอยู่แล้วจะปังมากขึ้น นะครับ ชาวพฤษภเนี่ยถ้าเป็นดารานักแสดงนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะโกอินเตอร์นะครับ หรือมีรายมีแบบหนังเข้ามา มีละครเข้ามานะครับ หรือท่านใดที่ทำงานด้านโซเชียล ต่างประเทศ นะครับ หรืองานด้านความเชื่อต่างๆ ชาวพฤษภจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ด้านวิจัยพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ชาวพฤษภหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับนะจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตปังผลงานรุ่งเรืองนะครับ เกิดความเจริญก้าวหน้า ถ้าราหูเดิมคุณดีจะเกิดสิ่งดีๆกับคุณแน่นอน ต้องมาเช็คดวงชะตานะครับนะถึงจะทราบ ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภปีนี้เดือนมกราคมเนี่ย ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรเข้าไปเป็นเจ็ดต่อดวงชะตา อยู่ในเรือนคู่มิตร นะครับ ได้ตำแหน่งที่เรียกทิพินทุบาทปะก็ได้นะครับ นะแล้วก็ดาวอาทิตย์เป็นมรณะ ดาวพฤหัสเป็นจุดสุภาคกับดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีในรอบ สามสิบ ปี ดาวพุธก็เป็นจุดสุภาค ในช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะมีเรื่องเพศตรงข้ามให้ต้องเอาใจไปผูกพันหรือมีเรื่องอ่าเป็นลักษณะของสาธารณะมีเรื่องคนอื่นนะครับให้ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะครับมีเหตุการณ์ให้พบเจอกลุ่มคนสาธารณะ นะครับหรือต้องอ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยดวงนะถ้าใครมีคู่เนี่ย จะมีเรื่องให้เอาใจไปผูกพันมากเป็นพิเศษ เป็นห่วงเป็นใยหรือท่านใดที่เพิ่งเลิกกันไปก็คิดเรื่องเขาเป็นพิเศษเลยแหละนะครับมีเรื่องให้ใจนั้นตกไปสู่อิทธิพลของผู้อื่นได้ง่ายฉะนั้นต้องควบคุมจิตให้ดีเวลาทำงานคอนเน็กกับผู้อื่นหรือบางครั้งมันจะมีเรื่องให้ใจมันไปผูกพันกับผู้อื่นมากจนทำให้เราจิตเราตกได้ นะครับ แต่ช่วงเดือนนี้มกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะได้กินของอร่อยนะครับของที่พึงพอใจทางจิตได้เสื้อผ้าได้เครื่องประดับ นะครับได้เจอคนถูกใจนะครับได้พบเจอผู้คนที่พูดจาถูกคอนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเอาเจาะลึกในเรื่องของงานการงานของคุณนั้นนะครับมีมุมที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต นะชาวพฤษภนั้นจะหยิบจับดำเนินอะไรต่างๆมีโอกาสคิดถูกทำถูกลงทุนถูกวางแผนถูกดำเนินกิจใดๆมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ถ้าดวงจะปังก็จะปังแบบยิ่งใหญ่ นะจะขับเคลื่อนไปทางที่ดีขึ้นอยู่กับรากชะตาและรากของดวง ขึ้นอยู่ไปกับตามบุญตามกระแสบุญที่มีมานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวพฤษภเนี่ย ต้องมีมุมที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตแน่นอนในช่วงเดือนมกราคมในด้านของการงานเนี่ยนะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมีคนรู้จัก ในกิจกรรมทางการงานของคุณมากขึ้นไม่ว่าคุณจะหยิบจับซ้ายขวานะครับมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะในดวงยังเอื้อให้ในดวงชะตาเนี่ยท่านใดที่ เกิดราศีพฤษภเนี่ยที่ มีดวงบอกว่าจะมีญาติผู้หญิงเจ็บป่วยนะครับมีผู้ใหญ่ผู้หญิงที่เป็นญาติพี่น้องเจ็บป่วย หรือมีญาติพี่น้องคนในครอบครัวนั้นเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ดวงชะตาจะมีการย้ายที่นอนย้ายที่อยู่ในช่วงเดือนมกราคมหรือท่านใดรอการย้ายที่อยู่ย้ายที่นอนย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานซ่อมบ้านซ่อมรถเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาถ้าไม่ได้ซ่อมบ้านซ่อมรถรถพังรถเสีย นะครับต้องซ่อมรถ นะยางรั่วยางแตกเกิดขึ้นได้นะครับในดวงชะตาเช็ครถให้ดีเดินทาง นะครับอาจจะได้นอนที่อื่นมีโอกาสพบปะญาติพี่น้องกลุ่มคนเก่าสังคมเก่า connection เก่าเครือข่ายเก่า นะครับดวงเป็นไปลักษณะนั้นมีโอกาสได้รับเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดสิ่งที่ดี มีโอกาสดวงบอกว่าจะได้เดินทางไปสถานที่เก่า พบเจอกลุ่มคนเก่าๆนะครับมีภาพความทรงจำเก่าๆบางอย่างดึงจิต ให้หวนคิดถึงในช่วงเดือน มกราคมนะครับภาพเก่าๆความทรงจำเก่าๆกลุ่มคนเก่าๆสถานที่เก่าหรือสภาพแวดล้อมอะไรบางอย่างจูงจิตใจให้คุณใคร่ครวญหาสิ่งเก่าๆสิ่งในอดีตเกิดขึ้นในดวงชะตา ในด้านของการเงินนะครับ การเงินการทองชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นเดือนที่รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่การเงินการทองของคุณนั้นดาวการเงินโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดี นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะท่านใดมีรายได้จากต่างประเทศนะครับการเงินการทองคุณจะไปในทางที่ดีท่านใดรอเงินจากต่างประเทศมีโอกาสได้นะครับท่านใดที่รอเงินจากมรดกหรือว่ากำลังรอเงินอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสได้นะครับท่านใดที่ เกิดลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับที่รอเงินจากผู้ใหญ่หรือสถาบันทางการเงินมีโอกาสได้รับการอนุมัตินะครับ นะในดวงนะครับ ในดวงชะตาของคุณการเงินคุณดีแน่นอนในเดือนมกราคมขาดเงินได้เงินนะครับดาวยังแปลแปลว่าคุณจะเสียเงินไปกับบ้านกับรถกับญาติพี่น้อง นะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่ลองระวังสุขภาพการเจ็บป่วยนะจริงๆแล้วถ้ามีการเดินทางไกลจะแค่เคล็ดแก้ไขดวงชะตา นะครับหลังวันที่หกไปเนี่ย นะต้องระวังตรงนี้ จะได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพิธีกรรมมงคลนะครับมีพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์หรือทำพิธีกรรมมงคลอะไรต่างๆด้วยในช่วงเดือนมกราคมนี้ นะครับถ้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรดน้ำมนต์จะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนดวงชะตาเพราะดวงเนี่ยบอกว่าจะได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดี นะบางท่านเนี่ยในเดือนนี้นะมีโอกาสพบรักคนรักเก่ามีเรื่องคนรักเก่าให้หวนคิดถึงให้ใจห่วงหาให้ใจคิดถึงหรืออยู่ดีๆไปบังเอิญเจอคนรักเก่านะครับเส้นลางสังหรณ์คุณแม่นยำนะครับในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีในกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรมมงคลให้ทำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตแน่นอนนะครับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตแน่นอนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในด้านของความรัก มีโอกาสเจอคนมีขั้นมีตำแหน่งเจอรักจากโซเชียลออนไลน์นะครับเจอคนแปลกๆคนในโลกใบนี้แบบนี้มีด้วยเหรอนะครับคนแบบนี้ในโลกใบนี้มีด้วยเหรอเป็นลักษณะนั้นเลยในดวงชะตานะครับ มีดวงบอกว่าจะมีโอกาสเกิดสัมพันธ์ลับๆมีเรื่องลับๆลมคมในเกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามนะฮะให้ได้ คุณได้ประสบพบเจอ หรือมีใครบางคนเข้ามาคุณกลับเปิดเผยมันไม่ได้ นะให้ใครล่วงรู้หรือเป็นความสัมพันธ์บางอย่างที่คุณพึงพอใจ นะครับที่อยากจะสัมพันธ์ลับๆนะครับไม่เปิดเผย ดาวอังคารนะครับเป็นวินาศต่อดวงชะตาร่วมกับดาวมฤตยูตรงนี้ นะครับ นะในดวงชะตาเนี่ย ต้องระวังคนรักเจ็บป่วยคนรักแข็งข้อนะครับมีอะไรก็ให้ยอมออกนะอ่อนเข้ากันหน่อยนะครับนะก็จะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งจุกจิกใจบ้างนะครับในช่วงเดือนมกราคมชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเอาสิ่งต่างๆตรงนี้เอาไปล่อดวงชะตาให้เกิดสิ่งดีๆนะครับเอาผลักดันชีวิตวันนี้ผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ